ไฟเพดานโซล่าเซลล์สำหรับติดตั้งภายในตัวนี้เป็นตัวใหญ่ขนาด 280 วัตต์นะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันเปิดได้ 3 สี 3 แสงในโคมเดียวเลย แสงสีขาว แสงสีเหลือง และแสงผสมคูไว้ และยังสามารถเปิดใช้งานกลางวันได้ด้วยนะครับผม บ้านไหนห้องน้ำมืด ครัวมืด ห้องนอนมืดกลางวันเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ และสามารถพกพาส่องสว่างไม่ต้องต่อสายกับแผงโซลาร์เซลล์ได้ด้วย ฟังก์ชันครบมากๆ กลางคืนเปิด auto กลางวันเปิดแสงได้ ประหยัดค่าไฟได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลย โรงงานห่อ bubble มาให้ 3-4 ชั้นกันกระแทกนะครับ ในกล่องมีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลย แผงโซลาร์เซลล์แบบ monocrystalline สายลำแผงยาว 5 เมตร มาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลชุดน็อตเม็ด LED เม็ดใหญ่เม็ดหนาเม็ดนูน 246 เม็ดแบตเตอรี่ใหญ่ 10,000 มิลลิแอมป์เลย ติดตั้งง่ายๆ ผมเอาสาย cable tie รัดกับโครงเหล็กหลังคาลงรถแบบนี้นะครับผม แล้วเอาตัวสายมาต่อกับแผงโซลาร์เซลล์เปิดปิดอัตโนมัติไม่ต้องจ่ายค่าไฟรับประกันให้นาน 1 ปีพิกัดตะกร้าผมล่างซ้ายมือครับ